ศุกร์ที่ 28 สิงหาคม คือวันที่เชดวิก โบสแมนหรือคิงทิชาร่าจากภาพยนตร์เรื่อง Black Panther เสียชีวิตลงอย่างสงบ หลังตัวเขาต่อสู้กับโรคมะเร็งมานานกว่า 4 ปี ที่บีบหัวใจคือเชดวิกไม่เคยเปิดเผยเรื่องราวอาการเจ็บป่วยให้สังคมรับรู้ครับ เขาเลือกรักษาตัวอย่างเงียบๆ พร้อมกับทำงานในวงการภาพยนตร์ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เท่ากับว่าระหว่างการถ่ายหนังทุกเรื่อง นับตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมา เชดวิกก็ต้องเข้ารับการผ่าตัด และให้เคมีบำบัดไปพร้อมๆกันด้วย โดยบทบาทที่สร้างชื่อและกลายเป็นภาพจำของเชดวิก โบสแมนมากสุด คงเป็นอื่นใดไปไม่ได้นอกจากคิงทีชาร่าแห่งวากันดาหรือราชาเสือดำจากแบล็กแพนเทอร์ หนึ่งในจักรวาลภาพยนตร์ซุปเปอร์ฮีโร่อันโด่งดังของมาเวล นอกจากความสุดยอดของตัวหนังและเส้นเรื่องแล้ว การมีส่วนร่วมของผู้กำกับ รวมไปถึงนักแสดงเชื้อสายแอฟริกัน ยังทำให้ Black Panther ขึ้นแท่นภาพยนตร์ที่มีคุณค่าทั้งทางวัฒนธรรม วิถีชีวิต และความภาคภูมิใจของคนผิวดำอย่างลึกซึ้งครับ อีกเรื่องคือแม้จะเป็นกษัตริย์ในจินตนาการ แต่ตัวละครทีชาร่าก็ทรงอิทธิพลมากพอจะครองหัวใจคอหนังทั่วโลกเสมือนกษัตริย์จริงๆ การจากไปของเชควิกโดยวัยเพียง 43 ปีจึงกลายเป็นเรื่องเศร้าและกระทันหันเหลือเกิน โดย 2-3 วันที่ผ่านมาเราได้เห็นบรรยากาศไว้อาลัยซุปเปอร์ฮีโร่คนนี้อย่างสมเกียรติครับ เด็กๆหลายคนจัดโมเดลตัวละครจากทีมแอดเวนเจอร์เพื่ออุทิศให้คิงทีชาร่า ทวิตเตอร์ยืนยันว่าข่าวการเสียชีวิตของเชดวิก โบสแมนมีคนกดไลค์มากถึง 7.2 ล้านครั้ง ถือเป็นทวิตที่มีผู้ใช้งานกดไลค์มากที่สุดตลอดกาลนับตั้งแต่ก่อตั้งแพลตฟอร์ม ผู้คนระดับโลกจากหลายวงการ พร้อมใจกันทำท่า Wakanda Forever โดยเฉพาะปีแอร์ เอเมริก โอบาเบยองจาก Arsenal ที่ก่อนหน้านี้ ตัวเขาก็มักใช้ท่าดังกล่าวมาฉลองเมื่อยิงประตูได้อยู่บ่อยครั้ง สำหรับโอบา หมอนี่ดูจะชื่นชอบและยกย่องแบล็กแพนเทอร์มากเป็นพิเศษครับ 2 ฤดูกาลก่อนหลังซัดประตูใส่แรนในศึกยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย เจ้าตัวก็ลงทุนใส่หน้ากากเสือดำพร้อมดีใจท่า Wakanda Forever แม้รู้ดีว่าการทำแบบนั้นจะผิดกฎและโดนใบเหลืองก็ตาม โอบาเบยองกล่าวอย่างภาคภูมิครับ ว่าผมต้องการหน้ากากที่แสดงออกถึงตัวตนของผม ในแอฟริการวมถึงในกาบอง พวกเราเรียกทีมชาติตัวเองว่าเสือดำแห่งกาบอง นั่นแหละสิ่งที่ผมต้องการสื่อสารออกไป และล่าสุดหลังซัดประตูพา Arsenal ขึ้นนำ Liverpool ในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองก็ถือโอกาสอุทิศลูกยิงนี้ด้วยท่าไขว้มือทาบอกเหมือนเช่นเคย โดยหลังทราบข่าวการจากไปของเชควิดโบสแมน โอบาเบยองเลือกจะโพสต์ผ่านอินสตาแกรมถึงฮีโร่ของเขา ใจความว่าเราทุกคนรู้สึกได้ หลับให้สบายนะ คุณส่งต่อความหวังและความเข้มแข็งให้พวกเรามากมายจริงๆ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่ง Wakanda Forever